สืบเนื่องจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับร่วมกับบริษัทนิปปอนเพนต์ประเทศไทยได้ลงนามความร่วมมือกันทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนครพนมเลยได้ประสานไปทางนิปปอนเพนต์นะครับเพื่อขอวัสดุครุภัณฑ์เครื่องมือเครื่องใช้เพื่อจะมาฝึกอบรมช่างสีรถยนต์ในจังหวัดนครพนมนะครับในพื้นที่ในสกลนครนครพนมทางนู้นนับเป็นความร่วมมือหนึ่งกับจะพัฒนาช่างสีนะครับจะประสานไปทางสมาคมอู่ซ่อมรถยนต์ในพื้นที่นครพนมนะครับเพื่อจะฝึกอบรมในระยะเบื้องต้นฝึกอบรมครูฝึกก่อนนะครับสักสองรุ่นแล้วก็เดี๋ยวจะประสาน สมาคมอู่ประกันภัยหวังว่า ช่างฝีมือในจังหวัดนครพนมนะครับถ้าเป็นไปได้ก็เชิญมาร่วมมาร่วมฝึกอบรม เป็นนิมิตหมายใหม่ของจังหวัดนครพนมนะครับที่จะฝึกอบรมช่างสีรถยนต์ในพื้นที่จังหวัดนครพนมครับ
สวัสดีครับทุกท่านในวันนี้นะครับพวกเราทั้งสามคนจากบริษัทนิปปอนเพนต์ประเทศไทยภายใต้ความร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โครงการโปรเตเจนะครับเป็นโครงการร่วมมือในการพัฒนาผู้อบรมด้านสีรถยนต์นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจที่จะพัฒนาตัวเองนะครับด้านงานสีรถยนต์นะครับในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับมาอบรมที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนครพนมนะครับทีมงานของครูฝึกบริษัทนิปปอนเพนต์นะครับ ร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับในการจัดอบรมในทุกๆหลักสูตรที่เกี่ยวกับงานสีรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นงานเตรียมพื้นนะครับงานพ่นสีงานผสมสีรวมถึงงานบำรุงรักษาสีรถยนต์การเคลือบแก้วรถยนต์นะครับสำหรับหลักสูตรดังกล่าวนะครับก็จะมีทีมงานมืออาชีพของบริษัทนิปปอนเพนต์ประเทศไทยนะครับมาอบรมให้อย่างใกล้ชิดนะครับ ภายใต้หลักสูตรที่เราดำเนินการร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานไว้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับ เราพร้อมแล้วคุณพร้อมหรือยัง